สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Centur-ion นะครับ Centur-ion Horus นะ ตอนนี้เริ่มหลังนะครับ มือแรกก็มี hand trap นะ แต่ว่าตัวเริ่มเรายังไม่มีครับ ถ้ามีแค่นี้เราจะเล่นได้แค่ท่าของพวกฮอรัสธรรมดานะ และตัวจั่วก็ไม่ได้ใส่มานะ รู้สึกจะพลาดที่ไม่ใส่ตัวจั่ว ถ้าใส่เบสบอลมาเงี้ยเอาแต่เบสบอลก็ไม่ได้นะ เพราะใส่โฮรุแค่2ตัว เพราะงั้นช่างมันละกัน ตรงนี้เรามีเป็น แกมมาครับ ถ้าเกิดเขาเล่นเอฟเฟกต์มอนใช่เราก็ทิ้งแกมมาได้ แต่ว่าปัญหาคือถ้าเกิดเราเล่น turn ฝั่งข้ามเงี้ย ถ้าเกิดเขาไม่ทำลายพวก driver ใช่ป่ะ จบ turn มันจะไป move zone ครับทำให้แกมมาอีกใบหนึ่งครับมันเน่าไปเลยนะ แต่ว่า ปกติเขาก็ไม่ขึ้นกัน2ใบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นโฮรุสครับตัว ทิ้ง search โลครับ อาจจะได้จั่วจากตรงนี้นะ แล้วก็เป็นกากอยครับ กากอยก็ไม่ใช่ตัวเปิดนะ แล้วก็มีโลงครับ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ เปิดด้วย Nightmare Pain นะ อันนี้ค่อนข้างแปลกๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่2ใบใช่ไหมโอกาสขึ้นมือมันก็พอมีแหละ แต่เปิดด้วยเพนแปลว่าไม่น่าจะมีตัวเริ่มที่ดีเหมือนกันนะ เอฟเฟกครับ ระเบิดมือหนึ่งใบพอระเบิดเป็นนี้ด้วย ถ้าโจทย์ไม่ค่อยดีครับ เป็นดอกบัวครับ ลงดอกบัวเลยทีนี้ก็ต้องคิดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยเขาเล่นไปเงี้ย เขาก็จะไปจบที่ไอตัว Yubel Phantom ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเก็บไว้เล่น turn ของ turn เราเงี้ย เราจะได้บาลอนด้วย ก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเกิดเขาได้ตั้งบอร์ดครับอาจจะเคลียร์ยากนะ เพราะเขามีเป็นเพนมีอะไรด้วย ถ้าเกิด พองั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ลองเป็น negate ตรงนี้เลยครับ ไออีกตัวนึงเอาไว้ cross เล่นก็ได้ เอาไว้ทิ้ง ฮอลลาทิ้งอะไรก็ได้ เพราะงั้นเดี๋ยวเรา ใช้เอฟเฟกเลย ตรงนี้ครับ เอฟเฟกดอกบัวนะที่บิวแล้วก็มีแกมมาครับโยน negate เลยครับ อีกตัวไม่เล่นละ อ่ะไปต่อไม่ได้นะ ถือว่าโชคดีมากๆครับ แต่ว่ามี setting ไว้ใบหนึ่งครับ น่ากลัวนะ ถ้าเกิดเป็น Imperm ก็อาจจะระบาดนิดนึง เพราะเราไม่มีตัวเริ่มใช่ป่ะ ตรงนี้ end phase ครับ ไอ้คู่นี้ลงมาก็ไป move zone นะ เข้า turn ครับโจดีกว่า โห เหนื่อยใจนะ มีแต่แบบตัวพวกนี้ แต่ว่าเรายังมีจั่วอีกหนึ่งใบครับ จากเอฟเฟกของฮอลลัสนะ ถ้าเกิดโดนอุระตรงนี้ก็ตัวใครตัวมัน เล่นเป็นฮอลลัสเฉยๆก็ได้ ไม่หนึ่งครับ เอฟเฟกตัวทิ้ง search โลครับ ทิ้งคู่แกมมานะ แกมมาไม่ได้ใช้ละไร้สาระ search โลครับตัวหนึ่ง ในที่สุดครับ โอ๊ตนะ ก็เป็นใบเปิดหนึ่งใบของเรา ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยครับ ใช้โอ๊ตครับ เอาพามิล่ามาแปะครับ แล้วก็เอฟเฟกดันขึ้นไป ตัวนี้เหมือนจะไม่โดนขัดอะไรนะ ค่อนข้างทางสะดวกเลย เอฟเฟกพามิล่าครับ search field ทีนี้เราก็ run ต่อครับรัวๆ แปะ field เลย field ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นตัวฮอลัสนี่ไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช้ละ เอาทูเดียแปะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็น ไอฮอลัสมาด้วย ไหนๆก็มาแล้วนะ ปักลงครับ แล้วก็เดี๋ยวสั่งชุบมาก่อนเลย เผื่อเขาแบบมีอะไรที่เคลียร์เนี่ยครับ เราได้ส่งการ์ดฝั่งข้ามใบหนึ่ง จะได้ส่ง Nightmare Pain ด้วย ตรงนี้เดี๋ยวเราไปต่อครับ เอฟเฟกทูเดียสเปรย์ขึ้นไปเลย เอฟเฟกทูเดียครับ ดันลงมานะ ตรงนี้เรามีกากอยบนมือแล้วครับ เราก็สเปรย์เป็นเอเมดออกมานะ เพราะเอเมดมัน ทุกตัวครับมันมีเทคดันอยู่แล้วนะ เพราะงั้นเป็นไข่ก็ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ากากอยมันจะได้เอฟเฟกที่ว่าได้ปิด chain ได้นู่นได้นี่นะ กากอยครับ ดันขึ้นไปเสร็จปุ๊บ effect field เลย Synchro ออกเป็น ตัวหุ่นยนต์ครับตัวใหญ่ตัวนี้จะได้ search นะ search เป็นกับดักครับปาแรงพอเดี๋ยวเราจบแค่นี้แหละไปนะน่าจะไปไหนไม่ค่อยได้ละ เอฟเฟกลงครับทิ้งชุบ ทิ้งนี่ไปเลยนะกากอยอ่ะอยู่บนมือก็ไม่น่าได้ใช้แล้วละ โมลิงครับ ลิงโดดขึ้นมา battle เลยก็ตีเข้าไปครับตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นยูเบลเงี้ยถ้าเกิดเขาถือสปิริตอยู่ใช่ไหม มันจะ special spirit มาเงี้ยอาจจะแพ้ได้เลยนะเพราะว่า เข้าใจว่ามันน่าจะบังคับเรา battle นะเราก็จะลุมตีใส่สปิริตใช่ไหมถ้าสปิริตตั้งตีเงี้ยจะลำบากได้แต่ว่าสปิริตมัน special ตั้งตีได้ปะก็ไม่รู้นะตอนนี้เราก็ตีๆไปแล้วกันครับอะไรจะเกิดก็ช่างมัน ตอนนี้ไม่มีอะไร special นะ ก็น่าจะสบาย อ่ะก็ประมาณนี้นะก็หลอกให้กลัวตั้งนานนะแต่ว่าถ้าเกิดเขามียูเบลจริงๆอาจจะลำบากได้นะก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกของสปิริต ใน deck เขาแล้วกันนะว่ามันทำอะไรได้ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู replay ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น main deck ของ deck ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นะครับก็เป็นยูเบลนะตามมาตรฐานละมั้งมี Dark Ruler นะ แล้วก็มีเป็นนี่ด้วยครับ EB นะท่านี้น่าเกลียดมากคงจะมีท่าเล่นของเขาอยู่แหละ ก็ดู main deck ครับใบแรกเป็น Chaos Summoning ครับก็น่าตามสูตรนะดอกบัว3ครับ มัมมี่1มี Zombie Carrier ด้วยแม็กซี่2ครับ แล้วก็ EB ตัวนี้ Dark Beckoning ครับ2ใบมี Spike ขนาดด้วยนะ มีใครเป็น2ดาวอ่ะ นี่เหรอเล่นกับพวกแม็กซี่อย่างนี้ไม่แน่ใจนะว่าเล่นประมาณไหนเลยแล้วก็อูรา2ใบครับหมาแดงยูเบลล่างต้นครับแล้วก็ยูเบลสปิริตเมื่อกี้นะเอฟเฟกมันอยู่ไหนนะ นี่ถ้าเกิดฝั่งข้ามประกาศโจมตีครับสามารถสเปรย์ตัวนี้จากมือได้นะก็คือถ้าเมื่อกี้สเปรย์ลงมาตั้งตีอ่ะคิดว่าน่าจะแพ้เลยนะเพราะเขามีเป็น Nightmare Pain ใช่ไหมเราก็จะโขกใส่ยูเบลรัวๆเราก็จะเจ็บเพราะว่าเซตเมื่อกี้มัน 8,000 กว่าใช่ปะก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ยูเบลล่าง2ครับ นิบิลุฮาปี้ Dark Ruler No More ก็ไว้ใบมาเพราะ deck ยูเบลมันไม่น่าจะทำ damage อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วมั้ง Lightning Storm ครับไว้เคลียร์บอร์ดนะ Nightmare Throne ครับเป็น field แล้วก็ Speed Gate Nightmare Pain นะ2ใบกำลังฮิตเลยแล้วก็เป็น Cosmic Cyclone ครับใบเดียวนะสมัยนี้แก้ได้หลายอย่างครับแก้ Centur-ion ก็ได้เพราะว่า field มันบอกว่าถ้าเกิดมีมอนอยู่จะไม่ถูกทำลายใช่แต่ว่า Cosmic Cyclone มันรีมูฟทิ้งไปเลย ชินิวชิดาบครับยูนิแมทนะสุดแข็งแกร่งอิมเปอร์2ครับไอหมอนี่ใส่ hand trap อย่างละ2นะก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็เป็น Escape ครับใบยิง Eternal Favorite ด้วยเอ็กต้าก็เป็นยูเบลครับแล้วก็มีเป็น Kinetic Spike น่าจะเอามาติ่งเรียกคนนี้แหละ แล้วก็มีเอลด้วยมีสปินที่เหลือก็น่าจะเป็นตามปกติมาตรฐานนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ยูเบลนะก็เสียวๆเหมือนกันนะเวลาตีอ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไต2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มก่อนบ้างนะมือนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะติดที่ว่าไม่มีชีนิวถ้าโดนแม็กซี่จะลำบากได้แต่ว่ามีเท่านี้ก็เท่านี้ครับเราก็ run ไปเรื่อยๆนะ ไม่หนึ่งครับ ลงเป็นพามิล่าครับตัวเปิดนะ search field search ได้ด้วยค่อนข้างสบายใจแล้วตรงนี้ ปัก field ครับ เฟก field เลย ทิ้งพามิล่าไปนะเพราะว่าพวกนี้มันต้องยังต้องใช้ต่อ เอาเป็นทูเดียแปะ ทูเดียครับดันที่ไป แล้วก็ทูเดียครับดันลงมา เอากากอยมาแปะ เอฟเฟกกากอยครับดันขึ้นไปเลย แล้วก็สั่ง synchro ครับ เอาไปตัวหุ่นยนต์นะ search เวท เหมือนเดิมครับ chain 1จะ search ครับ chain 2จะเก็บกากอยขึ้นมือ ตีซบเลย กากอยขึ้นมือครับ แล้วก็ search เป็นฟาแรงนะ ตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของตัวทิ้ง search ลงครับกากอยบนมือมันไม่ใช้ครับเราก็ทิ้งไปเลยนะ search ลงขึ้นมา แล้วก็ตัวหนึ่งโห field ซับรัวๆลุงนี้ตอน search อย่างอื่นดีกว่านะไม่น่า search field มาซับเลย ไม่เป็นไรครับปักลงเลย ชุบไอ้นี่ขึ้นมาก่อนครับแล้วก็เฟกลงทิ้งหนึ่งใบครับทิ้ง field นะ field มีเยอะแหละทิ้งปุ๊บแล้วก็ โมลิง ชุบลิงขึ้นมาครับ แล้วก็เซตเป็นฟาแรงนะแล้วก็เอ็กซิต่อครับ ตัวนี้เป็น ไอฮาบิงเกอร์ครับถ้าเกิดเป็นฮาร์ปี้หรือทันเดอร์โบมาเงี้ยครับอาจจะลำบากได้นะส่วนในเกฟเฟกครับเดี๋ยวเราเขาเล่นการ์ดปุ๊บเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราได้เป็นคอมิกเบเซอร์ละคอมิกเบเซอร์น่าช่วยตรงนั้นได้ครับแล้วเราก็มีเป็นฟาแรงด้วยเคลียร์บอร์ดได้ประมาณหนึ่ง ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ผ่านเลยครับ end phase เอฟเฟกหุ่นยนต์ครับจะเอาแก๊งมาแปะครับก็เป็นพามิล่านะตาหน้าได้ดันขึ้นได้ครับนอนจูนกับจูเนอร์ เทยฝ่ายครับไม่หนึ่ง ผมก็เริ่มมาเป็นไอ Adventure Token นะตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง negate ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะเก่งก็ตรงที่มันจะมีโทเค็นใช่ไหมโทเค็นและเสียเวทอยู่เงี้ยพอโทเค็นเสียเวทปุ๊บเราใช้ฟาแรงครับรีมูฟโทเค็นทิ้งเลยนะเขาก็จะพังหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องเสีย negate เก็บ negate ไว้เล่นช็อตสำคัญดีกว่า เอฟเฟกของเวทนี่ครับจะได้ search การ์ดที่ติดชื่อ Brave Token นะ ตัวนี้เป็นผู้หญิงครับผู้หญิงมันจะรีมูฟมันใช่ไหม search ใบสร้างโทเค็นได้ ทิ้งเลยทิ้งเสร็จปุ๊บรีมูฟครับ search ใบสร้างโทเค็น อันนี้ก็สร้างโทเค็นนะ ใช้เลย อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับไอฮาบิงเกอร์ครับไม่ไปสนใจนะเซตนี้เดี๋ยวเราใช้ฟาแรงเคลียร์สุดท้ายทีเดียวเลย โทเค็นขึ้นครับเอฟเฟกเวทต่อเนื่องจะ search เวทสงสัย ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะดีการ์ดหงายหนึ่งใบขึ้นมือเลยแต่ว่าไม่ได้ใช้หรอก ตัวนี้ดันไว้ก่อนครับเผื่อไว้ก่อนนะดันทูเดียขึ้นมา โอ้แม็กซี่นะก็ว่ามันนิ่งๆนะไอคนนี้ ก็ช่วยไม่ได้ครับยังไงเราต้องไปจบที่คอมิกเบเซอร์นะแม้จะลำบากได้ ตัวนี้ยังดีครับที่ว่าพวกนี้มันดันขึ้นแบบเป็น speed 2นะพอแม็กซี่ chain 2ครับเราก็ดันเป็นพามิล่าขึ้นไปครับเป็น chain 3เขาจะจั่วน้อยลงใบหนึ่งนะ Resolve เลย อาทิจั่วครับ เขาจะจั่วรัวๆนะฟิลครับสั่ง synchro ต่อเลย แล้วก็พามิล่าครับ search ของไว้เล่นต่อตาหน้า resolve ครับ จะเป็นเอเมดนะเพื่อฉุกเฉินครับเอเมดอาจจะได้โดดไปช่วยได้ synchro Crimson Dragon effect ครับ จะ search นะตรงนี้เขา special เป็น Contact C ครับไอ้นี่ไม่รู้มายังไงนะแต่ว่า โยนตรงนี้คิดว่าน่าจะผิดจังหวะนิดนึงนะเขาอาจจะเข้าใจผิดครับคิดว่าตรงนี้เรากำลังจะ synchro นะแต่ว่า ผิดนิดหน่อยครับตรงนี้เราแค่กำลังจะ search นะ พอใช้ Contact C ครับ Contact C บอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้าม normal หรือ special มอนนะครับ จะสามารถ special มาจากมือได้ฮะ special เสร็จปุ๊บ ไอเจ้าของที่ control ใบนี้อยู่ครับจะไม่สามารถสั่ง fusion synchro Xyz หรือลิงได้ครับนอกจากจะใช้การเป็นวัตถุดิบนะซึ่งมันเป็นแมลงเลเวล6อะไรเงี้ยมันจะ synchro ออกยากนะก็คือต้องเอาไปด้วยนี่แหละ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรา chain 3ต่อครับ Crimson Dragon resolve เลย ก็กับข้อนี้ครับ ออกเป็นเบเซอร์ อาทิ chain 2ครับ Contact C ค่อยลงซึ่งไม่มีความหมายอะไรกับเราละ แล้วก็ Crimson ครับ search เป็น Synchro Rumble นะตาหน้าก็เอาไว้ชุบพามิล่าใช่ไหมลาโมไปหลายตัวป่ะ2ตัวชุบขึ้นมาแล้วค่อยเล่นต่อยาวๆ ตรงนี้เขาเสียบเวทสมใส่ครับพอเลือกเสียบให้ Adventure Token ปุ๊บ เรา chain ต่อครับฟาแรงรีมูฟโทเค็นทิ้งเลย ทีนี้ เวทสมใส่ครับไม่มีคนให้ใส่ก็ตรงหลุมนะโคมีพัดด้วย พัดตรงนี้ก็ช่างมาครับเรายังเหลือ negate นะ negate เวทครับกับ negate อะไรก็ได้หนึ่งที เป็นพัดด้วย อันนี้เหมือนจะต้อง negate ละ ตัวนี้เขาเลือกเป็นยึดมอนนะครับถ้าปล่อยโดนยึดเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะเพราะงั้นเราก็ negate ไปนั่นแหละเหลืออีกหนึ่ง negate คิดว่าน่าจะพอละมั้งนะมือเขาตั้ง5ใบ resolve เลย แต่ปัญหาคือไอ้ Adventure Token เนี่ยครับมันเป็น Engine รองของ deck ต่างๆครับเป็น Engine รองของพวก อะไรอะ Phantom Knight ใช่ไหมแล้วก็มีใครอีกอะแพงคิดมั้งที่ไปเล่นด้วยกันได้ครับหลังจากนี้ครับจะเป็น combo จริงของเขาแหละก็ต้องรอดูนะว่าเป็น deck อะไร อันนี้เป็น Scarecrow ครับมันก็มาด้วยกันได้นะ ตรงนี้ลงเป็น Richard ครับ สั่งลิงก์เลย เป็นไลฮาร์ดเอฟเฟกต์ไลฮาร์ดครับจะ search นะ search เป็นฟิล แล้วก็ปักฟิลครับตรงนี้ฟิลจะ search นะ จริงๆตอนแรกครับคิดว่าจะ negate ตั้งแต่ไอ้นี่ลงแล้วเพื่อ negate แม้เขา search field นะแต่ว่าก็เผื่อไว้ก่อนครับถ้าเกิดเป็นตัวหลอกเงี้ยแล้วเขาถือฟิลจะลำบากครับเพราะงั้นเรารอเขาปักฟิลดีกว่าพอฟิลจะ search เนี่ยเราค่อย negate ทิ้งครับเขาก็จะไม่ได้ search ด้วยแล้วก็ฟิลมีเทคสำคัญนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดมีมอนตั้งการ3ตัวหรือมากกว่าบนสนามยิงการฝั่งข้ามทำลายทิ้งได้ครับแล้วเรามี3ใบนะเขาก็จะสั่งยิงมอนเราได้ฟรีๆเลยครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรา negate ทิ้งตรงนี้แหละ Negate เลย รีโซครับ ทีนี้เขาก็จะ ไม่ได้ search มอนด้วยต่อให้มีใบอื่นลงมาอีกครับอีกใบครับแล้วสมมติว่าปักใบใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยังยิงตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามอนตั้งกันเราเหลือแค่2ตัวแล้ว ก็มีใบชุบนะ ก็ถือว่าโชคดีบางที่ไม่ negate ตรงนี้ครับเพราะถ้าเกิด negate ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาชุบมาปุ๊บลิงก์ต่อนี้จืดจัดเลยนะ ชุบเป็นริชาครับ ริชานี่ว่าไงถ้าไม่ normal หรือ special สามารถ search เวทกับดัก Scarecrow 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ ถ้าเกิดมีมอนตั้งการ3ตัวหรือมากกว่าใช้ได้ตัวหนึ่งด้วยก็โชคดีนะที่เบเซอร์มันออกไปแล้ว โอ้ search ไปนี่ครับไอ้นี่จะค่อนข้างลำบากครับเพราะว่ามันจะเก่งกับ deck นี้แหละ มันบอกว่าชี้ monster Scarecrow 1ตัว หรือวิซาตาฟอร์ครับแล้วก็มอนหงายของฝั่งข้ามตัวที่ชี้ของแกงเขาครับจะได้เพิ่มพลังเท่ากับมอนของเรานะก็น่าจะใหญ่อยู่เพราะมันเป็น deck OTK แหละ Scarecrow เนี่ย มี Small World ด้วย รีมูฟแล้วก็ search ครับไอ search เป็นหมาครับหมาคนนี้ถ้าเกิดลงมาตั้งกันเนี่ยมอนลิงจะได้ตีเจาะครับสเปซเสร็จปุ๊บลิงสามเลยเป็นไทฮาร์ดนะตัวหัวหน้า คนนี้มันก็จะเปลี่ยนทุกคนเป็นตั้งกันหมดครับแล้วก็จะไม่รับเอฟเฟกของมอนตั้งกันด้วยเคลียร์ค่อนข้างยากนะ แล้วก็เอฟเฟกครับเธอละครั้งอะไรนะถ้าการไปนี้อยู่ใน Extra Monster Zone สามารถชี้มอน Scarecrow level 3ที่อยู่ในหลุม special ขึ้นมาได้ special เสร็จปุ๊บ search มอน Scarecrow 1ตัวขึ้นมือได้ search ครับ search เป็นไอหมานี่หมานี่จะช่วยให้ตีได้หลายทีนะ สเปซ เสร็จปุ๊บเข้าไป turn ครับตรงนี้ คนนี้จะส่งเทคให้ตัวหัวหน้าครับก็จะให้ได้ตีเจาะใช่ไหมแล้วก็ตัวหมานี่จะทำให้ตัวหัวหน้าครับเพิ่มจำนวนการตีครับได้เท่ากับมอนตั้งกันของฝั่งข้ามนะก็คือตัวนี้ จะตีได้2ทีครับแล้วก็ตีเจาะ ไป turn ปุ๊บใช้เวทที่เสริมเมื่อตะกี้ครับชี้มอนฝั่งข้าม1ตัว มอนของเขาพลังเพิ่มตามพลังเลยนะก็คือแน่ๆคือ 3,000 เนี่ยแหละ เป็น 6,000 ครับ ก็เจ็บ 3,000 นะ แล้วก็ตีต่อครับ 3,500 เกือบแย่เหมือนกันนะดียังไม่แพ้ แล้วก็เอฟเฟกครับเบเซอร์กลับมานะแต่ว่าเบเซอร์มันจะสู้นี่ไม่ได้นะพลังมัน 6,000 ครับแต่ว่า เบเซอร์มันตั้งกันอ่ะมัน negate อะไรก็ได้ไงคิดว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่ ตัวเป็นแม็กซี่นะแม็กซี่ก็ช้าไปแล้วตรงนี้ เราไปต่อครับฟาแรงนะรีมูฟมันชุบมอนซิงโคได้ตัวหนึ่งเราก็ชุบเป็นไอตัวหุ่นยนต์นี่แหละ รีมูฟครับชุบเลย ชุบปุ๊บเอฟเฟกครับจะได้ search การ์ด Centur-ion 1ใบขึ้นมือ search เป็นพามิล่านะเอาไว้เล่นต่อครับ ตรงนี้ ใส่ไปเฟกครับเม็ดหนึ่ง เรามีตัว Synchro ครับไอตัวนี้ไม่รับผลเอฟเฟกของมอนตั้งกันใช่ไหมเรามีนี่ครับที่เราใส่เผื่อไว้ลิตเติ้ลไนท์นะเดี๋ยวเราลิงก์ลิตเติ้ลไนท์ครับรีมูฟทิ้งเลยและที่เหลือว่าอีกทีหนึ่ง Little Knight เลย เอฟเฟกครับเมื่อลงรีมูฟมอนฝั่งข้ามหนึ่งใบไม่ใช่สิรีมูฟการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบครับรีมูฟไทฮาร์ทิ้งไปเลยเกะกะ ทีเราสบายครับเราก็ไปต่อนะเอฟเฟกของพวกฮอลลัสครับโดดขึ้นมารัวๆ แล้วก็ใช้เป็น Synchro Rumble ครับ ทุกเป็นพามิล่าครับแล้วก็ Synchro เอาเป็นเลกาเทีย เลกาเทียครับยิงจั่ว ได้เป็นโอ๊ตนะค่อนข้างดีเลยแต่ว่าตรงนี้ครับเราจะจบเกมไม่ได้นะเพราะว่า Little Knight มันรีมูฟการ์ดไปแล้วใช่ป่ะจะตีตรงไม่ได้ไว้ตาหน้าก็ได้ตอนนี้ก็เคลียร์บอกครับ summon พามิล่าเลย effect search เติมของรัวๆนะ แล้วก็ synchro ต่อครับเป็นคิมสัน เอฟเฟกคิมสันครับทำเป็นเบเซอร์ตัวที่2ตั้งตีครับตรงนี้เขาจะจั่วมาอีกใบนึงครับเป็นมือ2ใบใช่แล้วการเซตใบหนึ่งครับกับเราที่มี2 negate ใหญ่ๆนะมีแม็กซี่ด้วย ตีเลย ตัวนี้เขาเปิดเป็นทวินซอนะทวินซอก็ไม่น่ามีความหมายครับเพราะเรามีเบเซอร์2ตัวนะยังไง negate สบายๆ negate เลย รีโซครับ เซตหนึ่งเผื่อไว้นะเซตเผื่อไว้ต้องใช้และก็ end phase ครับ เอฟเฟกเบเซอร์กลับมาเอฟเฟกเลกาเทียสั่งเอามอนแก๊งมันมาแปะข้างหลัง และตอนนี้ chain ต่อครับเป็น Centur-ion ครับ Wake Up ตั้งโทเค็นนะตาหน้าเผื่อเขาแบบฝ่าไปได้จริงๆซึ่งโอกาสค่อนข้างต่ำนะเราจะยังสามารถสเปรย์พามิล่าขึ้นไปครับแล้วสั่ง synchro กับโทเค็นนะขึ้นเป็นเลกาเทียยิงมอนอีกตัวน่าจะพอได้อยู่ ดอเฟครับมีแม็กซีนะปาอัดไปเลยเพื่อความมั่นใจ โอ้โหมีอุลานะตรงนี้ก็ไม่ทันละเสียหายเกินไป รีโซครับ เม็ดหนึ่งเลย เอฟเฟกของ เวทนะก็จะได้ search ใช่ไหมตรงนี้เรามีเบเซอร์ครับในเกมเลย รีโซครับ และตรงนี้เขาเข้า battle ด้วยนะซึ่งแปลกประหลาดมากครับคิดว่าแบบอาจจะกลัวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นอีวิลิแมทเงี้ยแต่ว่าต่อให้เป็นอีวิลิแมทก็เคลียร์ไม่ได้ครับเพราะเบเซอร์มัน negate ได้นะเพราะมันไม่ใช่ once per turn แบบว่า เข้มๆอ่ะมันตัวละครั้งอ่ะมี2ตัวก็ใช้ได้2ครั้งนะเพราะงั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ใช้เป็น ชี้นิ้วครับชี้อะไรก็ไม่สำคัญละเราก็ไปปล่อยไป พันเลย เข้าเลยครับโจเลย โจเสร็จปุ๊บก็ดันไปก่อนแล้วก็ตีเลยครับไม่ต้องลีลาเยอะนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็เวลาถ้าเกิด deck มาได้เล่นแบบเล่นเรื่อยๆเงี้ยเล่นแบบไหลๆอ่ะมอนมันก็ใหญ่ใช้ได้นะเบเซอร์2ตัวกับเลกาเทียเงี้ยมอน12ดาวเยอะๆนี่แบบโคตรเท่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Scarecrow เมื่อกี้นะครับก็เป็น60ใบนะเวอร์มากๆมีอะไรบ้างอ่ะก็เป็น Scarecrow กับ Brave Token แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยากใส่อย่างละ3ใบเยอะเกินไปนะจนแบบ deck มันจั่วไม่เจอของสักทีนะจริงๆน่าจะลดแบบลดบางใบก็ได้มั้ง ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวลเลอร์ครับ แม็กซี่อุระละวาราชิ ไอตัว search เวทสร้างโทเค็นครับ แอสตานี่เป็นตัวหมานะ แล้วก็ตัวหมาเมื่อกี้ครับบีโลน แอคโคอันนี้ขาวๆอันนี้จะเพิ่มพลัง300นะไอ้นี่ก็ตีเจาะใช่ไหมไอ้นี่ก็เพิ่มจำนวนครั้งที่ตีได้ คนที่ใครโค้ดเบเกอร์ช่างมาแล้วกัน ริชาร์ครับ อันนี้ก็คอนแทคซีใส่ใบเดียวนะ ริชาร์ซาฟอสมีเป็นกิฟฟอนไรเดอร์ด้วยสแกโคคาชาครับนิบิรุ2ใบสุสานคนโง่เสือตั้งลบพัดเก่า ถัดไปก็เป็นแผนที่นะครับไอ้นี่หักไหลครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ search มอนซูซูขึ้นมาได้ครับ มอนซูซูเขามีใครอ่ะอ๋อตัวที่ search มาครับจะใช้เฟกไม่ได้นะนอกจากลงไปก่อน ตรงนี้ก็มีไอ้นี่นะแอซ่าครับไอ้นี่ก็เป็นตัวเก่งนะช่วยเพิ่มรอบตีได้อะไรอย่างนี้ น่าจะใช้ได้อยู่แล้วก็ small world ครับก็ไว้ search นะก็เป็นที่60ใบแหละต้องใส่ของ search เยอะหน่อย แล้วก็เป็นเวสร้างโทเค็นครับ3ใบเลยสกายโคใบชุบครับ3พัดใหม่3นะ ไอเวทของมังกรเมื่อกี้ฟิลสกายโค2ใบเวทต่อเนื่องครับชี้นิ้วชี้ดาบอันนี้เวทเพิ่มพลังเมื่อกี้ อันนี้คืออะไร ถ้าฝั่งข้ามมี การ์ดบนมือ8ใบหรือมากกว่า โหสับมือทั้งหมดเข้า deck แล้วก็จั่ว2นะ น่าจะเอาเรื่องแต่ว่าจังหวะมันยากไปหน่อยนะเป็นกับดักด้วย search ยาก อีเปอร์ใบเดียวครับแล้วก็ทวินซอแล้วก็เป็นแคสที่เป็นกับดักต่อเนื่องมั้ง ไม่แน่ใจเทคนะนานละ เอ็กต้าก็เป็นพวกวิซาตาฟอร์ครับมีเป็นบารอนด้วย ตัวสแกโคครับ มาคิราน่า คนนี้ใครโคเบเกอร์ใส่มาโคตัวนี้เหรอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าการไม่สเปรย์มาหรือว่าถ้าเกิดมีโคลิงอยู่สามารถสั่งสเปรย์ไอคนนี้ ออกมาจากมือ deck หรือหลุมได้ ในโซนที่มันชี้อยู่ ในช่วง end phase ถ้าการใบนี้ถูกส่งลงหลุม เพราะว่ามันถูกทำลาย ในที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ หรือโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดฝั่งข้าม และส่งหลุมสามารถสเปรย์การ์ดใบนี้ ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยไม่แน่ใจนะว่าประมาณไหนเลย Little Knight ครับมีไทเกตด้วยตัวนี้เก่งมากนะถ้าเกิดแบบมีโคลิงครบทั้ง3ช่องอะ2ช่องมั้ง3ช่องเนี่ยจะได้ทุกเอฟเฟกต์นะ ได้แบบเป็น negate ด้วยแล้วก็ชี้การ์ด1ใบบนบอร์ดรีมูฟทิ้ง แล้วก็ถ้าเกิดมอนโคลิง battle ก็จะทำ damage ฝั่งข้ามเป็น2เท่าอะไรเงี้ยเก่งนะแต่ว่าท่ามันยาวไปหน่อยตัวเนี้ย ไอ้ก็อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยไฮด้า แล้วก็ตัวใหญ่เมื่อกี้ครับไทฮาร์ด ไฟวอลดากอนด้วย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Scarecrow นะมันก็เป็น deck แบบ OTK ครับที่แบบว่าตัวเปิดมันเก่งนะในสมัยแรกๆที่มันออกมาเงี้ยเพราะว่ามันไม่รับเอฟเฟกต์ของมอนตั้งตีใช่ไหมต้องใช้พวกเวทเคลียร์อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเก่งแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Scarecrow นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ